หากพูดถึงสถานการณ์ความตึงเครียดในทะเลแดง ที่เรือเล็กติดอาวุธสี่ลำของกลุ่มกบฏฮูตีในเยเมน ได้เปิดฉากยิงเข้าใส่เรือบรรทุกสินค้าหรือ container ship เมอร์สหังโจวและเข้าไปใกล้เรือเพื่อตั้งใจจะปล้นเรือลำนี้นั้น กัปตันเรือสินค้าตัดสินใจส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือ กองทัพเรือสหรัฐตอบสนองเหตุการณ์ด้วยการส่งคำเตือนด้วยเสียง จากเฮลิคอปเตอร์ที่ส่งจากเรือบรรทุกเครื่องบิน ยู เอส เอส ไอเซนฮาวเวอร์ แต่กลุ่มกบฏฮูตีกลับตอบโต้ด้วยการยิงปืนเข้าใส่เฮลิคอปเตอร์ เจ้าหน้าที่กองทัพเรือสหรัฐจึงเริ่มปฏิบัติการยิงตอบโต้ทันที และสามารถจมเรือจู่โจมของกลุ่มกบฏฮูตีได้มากถึงสามลำ จากทั้งหมดสี่ลำ ตัวเป็นเฮลิคอปเตอร์ที่มีชื่อว่า Sikorsky เอ็ม เอช หกสิบ Seahawk เฮลิคอปเตอร์ต่อต้านเรือดำน้ำที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดลำหนึ่งของโลก มันเต็มไปด้วยเทคโนโลยีและอาวุธโจมตีขั้นสุดที่สามารถจมเรือของกลุ่มกบฏฮูตีได้อย่างง่ายดาย วันนี้เรามาดูกันสิว่าเฮลิคอปเตอร์มูลค่า เจ็ดร้อยสามสิบ ล้านบาทของกองทัพเรือสหรัฐมันมีดีอย่างไร จึงบดขยี้เรือจู่โจมของกลุ่มกบฏฮูตีได้ Sikorsky เอ็ม เอช หกสิบ Seahawk Sikorsky เอ็ม เอช หกสิบ เอส และ เอ็ม เอช หกสิบ อาร์ Seahawk เป็นเฮลิคอปเตอร์ของนาวิกโยธินสหรัฐที่ใช้ในหลากหลายภารกิจทั้งการสนับสนุน การค้นหาและการกู้ภัย โลจิสติก ด้านข่าวกรอง ภารกิจสอดแนม ลาดตระเวน นอกจากนี้ เอ็ม เอช หกสิบ อาร์ ยังมีบทบาทสำคัญในการต่อต้านเรือดำน้ำ เป็นสุดยอดเทคโนโลยีในการสอดแนม นอกขอบเขตเรดาร์และนอกระยะโซน่าของเรือ เพื่อตรวจจับและติดตามเรือดำน้ำของศัตรู ยังสามารถติดตั้งปืนกลหนักขนาด จุดห้าศูนย์ มิลลิเมตร ใช้เครื่องยนต์เทอร์โบชาร์ปสองเครื่องยนต์ โดยมีพื้นฐานมาจาก ยู เอส หกสิบ Black Hawk และ Sikorsky เอส เจ็ดสิบ โดยนำมาดัดแปลงที่หาง อาวุธยุทโธปกรณ์ ติดตั้งปืนกลประจำการแบบ เอ็ม สองสี่ศูนย์ ปืนแกลลิง เอ็ม หนึ่งเก้าเจ็ด ขนาด ยี่สิบ มิลลิเมตร ติดตั้งขีปนาวุธ เอ จี เอ็ม หนึ่งหนึ่งสี่ Hellfire ติดตั้งทั้งหมด สี่ ลูก และติดตั้ง แปด ลูก สำหรับ เอ็ม เอช หกสิบ เอส Block สาม ที่ติดตั้งได้ทั้งโดรน อากาศยาน และเรือพิฆาต ติดตั้งตอร์ปิโด Mark สี่สิบหก หรือ เอ็ม เค ห้าสิบ หรือ เอ็ม เค ห้าสิบสี่ สูงสุด สอง นัด
Now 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 ตอร์ปิโดพ้นท่อ เวลาโคจร ยี่สิบห้า วินาที
ติดตั้งจรวด เอ พี เค ดับเบิลยู เอส ระบบอาวุธความแม่นยำสูงที่นำทางด้วย laser guidance ระยะยิงกว่า สี่ กิโลเมตร มีครีบ สามารถปรับทิศทางของจรวดได้ให้ความแม่นยำ และให้ความเร็วสูง ระบบกวาดล้างทุ่นระเบิดกลางอากาศอย่างเร็ว อาร์ เอ เอ็ม ไอ ซี เอส ซึ่งเมื่อรวมเข้ากับชุดเซ็นเซอร์ที่โดดเด่น อาวุธเหล่านี้ทำให้ เอ็ม เอช หกสิบ มีความสามารถในการป้องกัน และความสามารถในการโจมตีเป้าหมายขนาดเล็กได้อย่างรวดเร็วในสถานการณ์เช่นนี้ จุดเริ่มต้น ระหว่างช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ กองทัพเรือสหรัฐเริ่มมองหาเฮลิคอปเตอร์รุ่นใหม่เพื่อทดแทน Kaman เอส เอช ทู Sea Sprite ที่ไม่ใหญ่พอจะบรรทุกอุปกรณ์ที่จำเป็นของกองทัพเรือได้สำหรับใช้กับสงครามทางทะเล การค้นหาและการกู้ภัยที่ใช้งานมายาวนานและปลดประจำการในเวลาต่อมาเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าสาม โดยเครื่องที่จะมาแทนต้องมีความก้าวหน้าในด้านเซ็นเซอร์และเทคโนโลยีการบิน จึงจัดการแข่งขันเสนอผู้รับสัมปทานในการผลิตในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ โดยพัฒนาระบบเอวิโอนิกรุ่นใหม่ Light Airborne Multi-Purpose System หรือ LAMPS เอ็ม เค ทรี เป็นสุดยอดเทคโนโลยีในการสอดแนมนอกขอบเขตเรดาร์และนอกระยะโซนาร์ของเรือเพื่อตรวจจับและติดตามเรือดำน้ำของศัตรู โดยมี สอง บริษัทส่งเครื่องต้นแบบเข้าแข่งขัน ได้แก่ Sikorsky วาย ยู เอส หกสิบ และ Boeing Vertol วาย ยู เอส หกสิบเอ็ด โดยกองทัพเรือสหรัฐได้เลือกการออกแบบของ Sikorsky ให้เป็นผู้ชนะและได้รับสัมปทานในการผลิตใช้ชื่อรุ่นว่า เอส เอช หกสิบ บี Seahawk โดยมีการติดตั้งระบบเอวิโอนิกใหม่ LAMPS เอ็ม เค ทรี โดยรุ่นพัฒนาต่อไปคือ Sikorsky เอ็ม เอช หกสิบ อาร์ Seahawk ระบบเอวิโอนิกใหม่ LAMPS เอ็ม เค ทรี Block ทู Upgrade ลูกเรือประจำการ สามถึงสี่ นาย จุผู้โดยสารได้ ห้า คน น้ำหนักบรรทุก สองพันเจ็ดร้อย กิโลกรัม ความยาว สิบเก้าจุดเจ็ด เมตร สูง ห้าจุดสอง เมตร น้ำหนักปาก หกพันแปดร้อย กิโลกรัม น้ำหนักรวม แปดพัน กิโลกรัม น้ำหนักบินขึ้นสูงสุด หนึ่งหมื่นสี่พัน กิโลกรัม ขุมพลังเครื่องยนต์เทอร์โบชาร์ป General Electric ที่ เจ็ดร้อย ที จี สี่ศูนย์หนึ่ง ซี จำนวน สอง เครื่องยนต์ ให้กำลังเครื่องยนต์ละ หน นึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ แรงม้า เส้นผ่านศูนย์กลางโรเตอร์หลัก สิบหกจุดสาม เมตร ความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบหก นอต หรือ สองร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พิสัยปฏิบัติการ สี่ร้อยห้าสิบ ไมล์ทะเล หรือประมาณ แปดร้อยสามสิบ กิโลเมตร เพดานบินปกติประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ฟุต หรือ สามพันเจ็ดร้อย เมตร ในช่วงนานาสาระจะพาไปชมโดรนสอดแนมทางทะเลรุ่นใหม่ Mantis ที่ สามสิบแปด Devil Ray ของกองทัพเรือสหรัฐจะสุดยอดอย่างไรนั้น ติดตามรับชมต่อเลยครับ นี่คือโดรนสอดแนมแบบไร้คนขับในรูปแบบของเรือเร็วที่สามารถค้นหาและทำลายเรือเป้าหมาย ชี้เป้าและยิงขีปนาวุธโจมตีได้อย่างมีประสิทธิภาพได้รับการติดตั้งเครื่องยิงหกนัดที่เป็นขนาดเล็กแบบพกพาสามารถใช้งานกับยุทโธปกรณ์ได้หลากหลายติดตั้งเสาอากาศสื่อสารผ่านดาวเทียม SpaceX Starlink เช่นเดียวกับเรดาร์นำทางแบบเชิงพาณิชย์ขนาดเล็กพร้อมติดตั้งป้อมปืนและกล้องมองภาพอินฟราเรดตอนกลางคืนได้สามารถติดตั้งสวิตช์เบลดสามร้อยเป็นอาวุธยุทโธปกรณ์ขนาดเล็กที่อาจเรียกได้ว่าโดรนคามิคาเซ่ซึ่งมีการติดตั้งหัวรบแรงระเบิดสูง มีพิสัยการบินสูงสุด สิบ กิโลเมตรสามารถบินอยู่ได้สูงถึง สิบ นาทีถือเป็นหน่วยเฉพาะกิจแบบไร้คนขับที่ขับเคลื่อนด้วยปัญญาประดิษฐ์ชุดแรกแสดงให้เห็นถึงความสามารถของแพลตฟอร์มไร้คนขับในการจับคู่กับเรือรบแบบที่ทั้งมีหรือไม่มีลูกเรือบนเรือก็ได้สามารถเข้าโจมตีและทำลายเป้าหมายโดยในแต่ละครั้งนั้นมีความแม่นยำมากและยังสามารถสั่งการได้จากเจ้าหน้าที่ได้ด้วยลดความเสี่ยงต่อชีวิตกำลังพลและตัดทอนกำลังของศัตรูเป็นอีกก้าวของความสำเร็จในสนามรบทางทะเล และสำหรับท่านที่มีอุปการะคุณท่านใดอยากอุปการะค่าขนมให้กับช่อง Singha Channel ก็ทำได้ง่ายๆด้วยการกดปุ่มขอบคุณเป็นรูปหัวใจที่ใต้วิดีโอแล้วเลือกค่าขนมกันได้ตามสะดวกท่านที่กดเข้ามาก็กราบขอบพระคุณล่วงหน้าเป็นอย่างสูงครับส่วนท่านที่ไม่กดก็ไม่เป็นไรแค่เข้ามาชมเนื้อหาก็ขอบคุณมากๆแล้วครับ และถ้าชอบอย่าลืมคนละหนึ่งไลค์หนึ่งคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงมีเงินใช้กันไม่ขาดมือทำกิจการงานใดก็ผ่านพ้นทุกอุปสรรคไปได้ไม่ว่าจะยากแค่ไหนก็ตามและสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สุดยอด
Happy New Year ค่ะ
สุดยอดมากครับ ใครใครหาน้ำอุ่นให้โบกี้สักแก้วหนึ่งสุดยอด
Happy New Year ค่ะ
สุดยอดมากครับ ใครใครหาน้ำอุ่นให้โบกี้สักแก้วหนึ่ง